Got the epic mother.
สวัสดีนะ วันนี้อยู่เกม มาริโอ Neko นะครับ มีป้าคนหนึ่งใน Facebook เขาท้ามา <laughs> ได้ข่าวว่ากูเป็นคนท้าเขา โอเคนะป้า ป้าดูให้ดีนะ นี่คือการเล่นมาริโอ Neko อย่างโปรนะครับ ระดับ professional นะฮะ อ้าวทำไมไม่เริ่มวะ ไป ดูเสียงก็รู้แล้วว่าโหดจริงอะไรจริงนะครับ ตื้อดื้อ ไง เป็นไงล่ะ ไม่กินเหรอครับ เอ้ย ลงไปนี่ได้ตายแน่นอนนะ มาเป็นไงป้า ป้ารู้หรือยัง นี่คือสเต็ปของใครนะฮะ ท้าคนผิดแล้ว ท้าคนผิดแล้ว เจ้า ท้าคนผิดแล้วป้า อุ๊บ What เอาไม่เอาไม่เมื่อกี้แค่ลองเฉยๆ ทำไมกระโดดไม่ผ่าน เอ้ย เกือบ จะ ไม่ได้กินหรอก จริงๆ เป็นไงเราป้า โถ สเต็ปนี้แล้วนะ ชิบหายแหละ ฮึส ไม่กินหรอกฮะ เฮ้ย มา แล้วป้าจะได้รู้ว่าท้าคนผิดแล้ว เอ้ย เจ๊ อะ What เป็นไงล่ะ เราหรือเปล่า checkpoint เฮ้ย ไม่ได้กินหรอกครับ มึงยังมียก3ต่อ กูว่าไม่ทันแน่เลย นั่นไง Epic Fail ฆ่ากูที เฮ้ย <coughs> มาเลย กินเข้าไป ทำไมมึงสั้นจังวะ เฮ้ย โอ้ยังผ่านเว้ย เชอะ เอ้ย มึงขึ้นมา คราวนี้ต้องผ่านนะ เฮ้ยเป็นไงล่ะ เอ้ย สเต็ปยังดีอยู่ ไม่ได้กินหรอกนะ เป็นไงล่ะ มาตายแค่กี่ตัวเองโห ใช้ได้อยู่เอ้ย มาเหอะ เสียนแล้วเรื่องเนี้ย ตืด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  เพลงมึงเล่าหรือจริงๆเลยจริงๆรอย เอ้ยชิบหายแหละ อ้าว ทำไมมึงไม่กระโดด ไป เฮ้ย ไง เล่าหรือเปล่าป้า สเต็ปนี้แล้วโอ้ยมนุษย์หิมะ มันมนุษย์หิมะปะล่ะนะ ตรงนี้มันไปยังไงวะลืมละ มันต้อง เฮ้ยเจ้า โอเคเข้าใจแล้วเอ้ย ตรงนี้ก็มาเหรอตืดตืดตืด เราหรือปะล่ะอย่าพึ่ง ฮึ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  เราหรือ <coughs> ไอเต่าบ้า พึ่งรอก่อนครับ เฮ้ยเจ้า โอ้ยแม่งไม่ทันเว้ย ตายตาย มา เราหรือ เอ้ย โอ้เอ้ยแม่งไม่ต้องใช้นี่ก็ได้นี่ว่ะเอา เต่าไม่หายไปไหนอ้าวตายไปไป เอ้ยไม่ทำไมเมื่อกี้ทำได้วะ โชลูเคนไปขึ้น เต่าไม่ชักช้าว่ะเต่า ปกติเต่ามันมีสีขาวใช่ทำไมเต่าเวอร์ชันนี้แม่งกลมๆวะเฮ้อ วู้ ผ่านแล้ว เป็นยังไง ไงล่ะป้า ถูก คิดจะท้าไฟผมอะมันเร็วไปร้อยปี นะ จะไม่เปลี่ยนเพลงละ เอ้ย แม่งบางทีก็แยกบางทีก็ไม่แยกนะ advance ครับ เฮ้ยจะ บางทีการรออะไรก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ไม่กินหรอก ระดับไหนแล้ว รู้ให้รู้ไว้นะ ระดับนี้แล้วไม่มีพลาด ตรงนี้แหละครับ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าตรงนี้แล้วยังไง ตรงนี้แล้วยังไงป้าดู step ก่อนนะ นี่ใคร นี่ใคร เฮ้ยเจ้า ดู step สักอ่ะ What ตืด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 มา ไม่ได้กินหรอกครับ อะ เอาไม่ทัน What ไป โยนไป เอ้ย ไม่ทันอีกแล้ว อะไรวะ เร่งรีบอ่ะ เอ้ย movement จับ What เอาไม่พลาด อย่าเล้าหรือ เป็นการหลอกล่อนะ 3 2 1โดด เฮ้ยเจ้า เอ้ย มาแล้วเว้ย <laughs> ไง จบแล้วไงป้า โอ้โห จะไฟก็มา โธ่ นะ รู้จักเปล่าเนี่ย เทพ เซียนเทพ MariโอNeko ครับ จบแล้วฮะ